สื่อการเรียนรู้การวางท่อซีเมนต์ใยหิน ท่อใยหิน คือท่อที่ผลิตจากวัสดุผสมระหว่างซีเมนต์และใยหิน ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติที่มีความแข็งแรงทนทาน วัสดุนี้ถูกนำมาใช้ในการผลิตท่อสำหรับระบบส่งน้ำและระบบระบายน้ำ ข้อดีและข้อเสียของท่อใยหิน ข้อดีคือน้ำหนักเบา ราคาถูก แข็งแรงเพียงพอในการทำท่อระบายน้ำ ข้อเสียคือ ต้องระวังในการขนส่งและกองเก็บเพราะเปราะแตกได้ ขั้นตอนการวางท่อซีเมนต์ใยหิน เตรียมพื้นที่และตรวจสอบหน้าดิน สำรวจและวิเคราะห์สภาพดิน เช่น ความแข็งแรงของดิน การมีอยู่ของน้ำใต้ดิน กำจัดสิ่งกีดขวาง เช่น หิน เศษวัสดุ หรือรากไม้ ตรวจสอบแผนผังท่อเดิมในบริเวณที่ต้องขุดเจาะ เพื่อหลีกเลี่ยงการชนกับท่อเก่าที่ใช้งานอยู่ 2. ขุดร่องสำหรับวางท่อใยหิน ร่องที่ขุดควรมีความกว้างเพียงพอสำหรับการติดตั้งและการปรับแต่งท่อ ความลึกของร่องควรคำนึงถึงระดับการฝังท่อให้เหมาะสม โดยต้องมีความลาดเอียงที่ถูกต้องเพื่อให้การระบายน้ำทำได้ดี 3. การติดตั้งท่อใยหิน เมื่อเตรียมร่องดินเสร็จสิ้น ขั้นตอนต่อไปคือการวางท่อใยหินไปในร่องที่เตรียมไว้ โดยต้องมั่นใจว่าท่อติดตั้งถูกต้องและแนบสนิท 4. การถมดินและการบีบอัด การถมดินกลับลงไปในร่องหลังจากวางท่อแล้วเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและป้องกันการทรุดตัวของท่อ 5. การตรวจสอบความปลอดภัยและทดสอบการทำงาน หลังจากการติดตั้งท่อเสร็จสิ้น ควรมีการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าท่อใยหินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย